เกิดอะไรขึ้น ออยธนา โพสต์ข้อความเศร้าแฟนๆแห่ส่งกำลังใจ ทำเอาแฟนๆสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น หลังนักร้องนักแสดงหนุ่มออยธนาสุทธิกมล เมื่อล่าสุดเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความสุดเศร้าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยรูปภาพโทนขาวดำนั่งมองแม่น้ำพร้อมแคปชั่นว่า สักวันเราจะลืมทุกสิ่ง งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนๆแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจมาให้อย่างท่วมท้นนะคะ อาทิโลกไม่ได้ใจร้ายนะคะ อย่างน้อยโลกก็สร้างพวกเรา FC มาคอยให้กำลังใจพี่ออยค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว ไม่ใช่ทุกปัญหาที่จะมีทางออก แต่วันหนึ่งเราจะแข็งแกร่งกับมัน ดุดันอย่างไม่เกรงใจใครนะคะ ใช่ค่ะพี่ออย สักวันมันจะเป็นอดีต ปล่อยวางค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ตอนอายุ 18 เคยเจอพี่ออยที่สยามจำไม่ลืม ปัจจุบัน 47 แล้วค่ะ สู้ๆนะคะ พี่ออยสุดหล่อเป็นห่วงนะคะ เป็นต้นละค่ะ